นี่ก็คือใบช้างร้องนะครับทุกแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมียาแก้นะทุกคน นี่นะ นี่ก็ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยทุกคนดูนะว่าใบของมันน่าจะแตกต่างกัน อย่ามากเลยนะ แล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้มาเจอ กระต๊อบร้างนะครับทุกคน ผมได้เดินลงมาเจอผักหวานป่านะทุกคน ก็เรื่อยๆนะครับเก็บไปกินด้วยนะครับทุกคน นี่ เราเสือกินค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ โอ้ใบอ่อนๆนะทุกคน อร่อยมาก ข้างล่างนี่เพียบเลย นี่ เพียบเลย โอ้ทุกคนดูไอ้ต้นนี้ ดูยออ่อนเท่านั้นเลย โอ้ นี่ นี่ นี่นะทุกคนดู ยออ่อน นี่ โอ้ แจ๋ว นี่ทุกคนดู สภาพป่าที่นี่ทุกคนดูเลยนะ โอ้สวยมากทุกคนสภาพป่า อุดมสมบูรณ์มากนะครับทุกคน เต็มไปด้วย ของกินด้วยต่างๆนานานะทุกคนอ่าโอเค สวัสดีครับขอสวัสดี พี เอส ซี ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยได้เข้ามาอย่าป่าลึกนะครับทุกคนเพื่อจะมาหาตัดไปกระเพาะนะ ก็เข้ามาตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็พื้นที่ที่นี่เนี่ยทุกคนดูนะว่าสวยมากนะครับทุกคนเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ต่างๆนานาหลายๆสายพันธุ์นะครับทุกคนเราดูแล้วสะดุดตาของเรามากๆนะครับทุกคนเวลาที่ป่าอุดมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาเราเดินผ่านเขาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ดีมีความรู้สึกว่าร่ม เย็นนะครับทุกคนนะเอาโอเคทุกคนตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อดีกว่าครับ พาใหญ่มาเห่าอะไรไม่รู้นะทุกคน มาเห่าไปด้านนู้นนะ แต่ว่าพาใหญ่เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ มันเห่ามั่วไปหมดอะเห่าอะ แต่บางทีก็มีตัวแต่บางทีก็ไม่มีตัวนะครับ แต่ที่เขาเห่าเนี่ยเขาเจออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ก็ลูกก็ล่อ แล้วก็พวก ใหญ่แมงมุมที่มีใบไม้ห้อยลงมาเนี่ยเห่าหมดนะทุกคน คือเขาให้มาขยับมาเห่าหมดอะลมลมพัดก็เห่าหมด โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราฟังเสียดูนะครับว่า จะเห่าต่อยหรือเปล่า โหสภาพป่าที่นี่ทุกคนดูนะ สวยมากทุกคน สองฝั่งเลยนะ โอเคทุกคน เห่าอะไร ฮะ เห่าอะไร ไอ้ใหญ่มือตัวแสบเลย ไป ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มาเจอ ไร่ใครก็ไม่รู้นะครับทุกคนส่วนใครก็ไม่รู้นะ ต้นหมาก เนี่ยปลูกไม่น่าจะ อายุอานามเนี่ยไม่น่าจะเกิน ห้าหกปีนะทุกคน นี่ โหสวยมากทุกคน นี่นะต้นหมากนะครับทุกคน แต่ดูเหมือนเจ้าของเนี่ยจะไม่ค่อยได้เข้ามาหรือเปล่านะ ไม่ได้ ถักอยู่ถักหญ้าไม่ได้หวกหญ้าเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยได้มาเจอ ใบชนิดหนึ่งนะครับทุกคนต้น แก้ใบช้างร้องนะครับทุกคนแต่มันมีชื่อว่ายังไงผมไม่รู้นะครับเนี่ยยอดของมันนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ขอบของมันเนี่ยจะมี หนามแหลมๆขึ้นมานะทุกคน ถ้าเราโดนใบช้างร้องเนี่ยเราก็ขยี้ขยี้ใบไม้ชนิดนี้นะครับแล้วก็ทาตอนที่เราโดนใบช้างร้องอะทุกคนผมรับประกันเลยว่า ไม่กี่นาทีก็จะเบาลง แล้วก็ไม่ถึงชั่วโมงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะมันก็จะหายนะทุกคนใบของมันเนี่ยนี่ทุกคนเห็นไหมลักษณะคล้ายๆใบชาร้องเนี่ยแหละแต่ลักษณะมันแตกต่างกับตอนที่ว่าขอบๆเนี่ยมันจะมีใบแหลมนะแล้วก็เราสามารถที่กินได้ด้วยนะครับจิ้มพริกกินนะครับทุกคน <coughs> ความกลิ่นของมันเนี่ยกลิ่นเหมือนโซล่าเลยนะทุกคนกลิ่นเหมือนน้ำมันโซล่านะครับทุกคนแต่มีประโยชน์แก่คนเดินป่ามากๆเลยนะครับโอเค <coughs> นี่ มันออกลูกแล้วด้วยนะทุกคน นี่เลยนะ มันออกลูกแล้ว นี่ด้วยโอ้มันมีเยอะอยู่นะทุกคน มันมีเยอะมีหลายต้นเลยอ่ะ นี่ดูทุกคน สวยมากเลยนะ นี่โอ้ข้างล่างนี่ก็มีนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไร่ใครนะทุกคน มันไม่ใช่ของที่คือตามธรรมชาติแน่นอน มันต้องมีเจ้าของแล้วก็มีคนมาปลูกนะ แล้วก็ เดินรู้สึกว่าจะรกมากๆเลยนะ แต่ผมอย่างที่ผมบอกนะ ในความรู้สึกของผมเนี่ยผมคิดว่า เจ้าของเนี่ยไม่ได้ มาดูแลนานมากแล้วนะครับทุกคน ต้นหมากแต่ละต้น สวยมาก แต่ต้นต้นนะเนี่ย โอ้ดูต้นพริก มีเม็ดเต็มไปหมดเลยโอ้มีต้นมะม่วงด้วยนะครับทุกคน ผมก็ไม่ <coughs> ไม่รู้ว่าคือ ไร่ใครนะ คือที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยคือผมอยากจะบอกพี่ๆว่านี่คือวิถีชีวิตคนที่อยู่ในป่านะครับเนาะ เวลาที่เขาอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็จะปลูกกินอย่างเงี้ยนะครับทุกคนปลูกพดต้นหมาก พดต้นมะพร้าว ต้นมะม่วงพดต้นขนมพวกเนี้ยเขาจะปลูกไว้กินนะปลูกไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับทุกคนแล้วก็ เขาเนี่ยจะปล่อยเลยนะ แค่มาถากหญ้า หน่อยๆไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับปล่อยตามธรรมชาติเลยหวกหญ้าให้อย่างเดียวนะครับทุกคนคือนี่คือวิธีด้าเดิน ในไร่อย่างนี้คือเป็นวิธีด้าเดินจากปู่ย่าตายายของเราเลยนะครับเนาะ นี่การปลูกลักษณะอย่างนี้ อ่าโอเคทุกคน เรา เดินทางต่อดีกว่า แล้วตอนนี้ผมเนี่ยได้มาเจอ กระต๊อบร้างนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นกระต๊อบร้างของใครนะครับทุกคนนะ แล้วมันมีโต๊ะหมากด้วยนะ โต๊ะหมากโต๊ะใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน นี่ หนึ่งต้น สองต้น นี่เลยนะ ยังมีหม้อมีอะไรอยู่นะทุกคนแต่ผมรู้สึกว่า ไม่มีคนเนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับทุกคน โอ้ยมันเดินผ่านช่องไหนวะเนี่ย ก็ต้องเดินผ่านอย่างนี้แหละ ก่อนนี่ต้น ทั้งหมดจะมีสามต้นสี่ต้น ห้าต้น หกต้นเจ็ดต้นแปดเก้า เก้าต้นนะทุกคนทั้งหมดอ่ะ เก้าต้นสิบเก้าสิบต้นนะ โอเคนะทุกคน นี่เลยนะ กระต๊อบก็จะเป็นสภาพอย่างนี้เลยทุกคน ไม่น่าจะอยู่ได้แล้วนะทุกคน นี่ พื้นที่ที่เนี่ยผมดูสวยมากเนี่ยจะเป็นไร่ซาดนะทุกคน น่าจะเป็นไร่ซาด อย่างที่ผมอธิบายนะครับว่า คนที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอย่างนี้จริงๆเลยนะครับเนาะอ่ะโอเค นี่ก็คือใบช่างร้องนะครับทุกคนใบช่างร้องที่ มันโดนเราแล้วมัน มันรู้สึกคันๆแล้วก็เวลาเราอาบน้ำเราถูตัวเนี่ยรู้สึกแป๊บๆนะทุกคน นี่ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมียาแก้นะทุกคน นี่นะ นี่ก็ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยทุกคนดูนะว่าใบของมันน่าจะแตกต่างกัน อย่ามากเลยนะ นี่ พอเราโดน ใบชาร้องชนิดนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเจอไอ้ต้นนี้ เราก็เอามาขยี้ขยี้ให้ยางมันออกนะทุกคนแล้วก็เอามาถูที่ ตัวที่เราโดนใบชาร้องเนี่ย มันก็ อาจช่วยได้เลยแหละทุกคนมันไม่ใช่แค่อาจหรอกมันไม่ใช่อาจจะช่วยได้หรอกมันช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นยาถอนพิษตัวนี้โดยตรงเลยนะ นี่ อ่ะโอเค นี่ก็อาจจะให้คนรู้กับคนที่ยังไม่รู้นะบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะทุกคนโอเคไปต่อ นี่นะครับทุกคนผมก็มาเจอกับผลไม้นะครับ ลูกของมันเนี่ยคล้ายๆลิจีป่าเลยนะแต่ไม่ใช่ลิจีป่านะครับทุกคน นี่ ลูกของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนเม็ดในของมันเนี่ยจะออกสีเหลืองๆนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะออกเหลืองๆนะครับทุกคน แต่ว่าเป็นอาหารสัตว์ป่าเหมือนกันนะพวกกระลองโดมพวกกระรอกพวกอีเห็นพวกมีขอบพวกเนี้ยชอบนะครับทุกคน นะ แต่ว่าคนเนี่ยก็กินได้แต่ว่ารสชาติไม่อร่อยรสชาติเนี่ย มันไม่โอเคนะ คือมันจะออกเหนียวๆด้วยนะทุกคน อ่ะโอเค ไปต่อ อะไรพวกมึงสองตัวนะฮะ อะไร ตัวอ้นนะถ้าพวกมึงขุดกินได้เนี่ยกูยอมเลยว่ะ เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอา ให้น้ำมาตัวอ้นนะเว้ย ผาเล็บผาใหญ่ไปเจอรูอ้นนะครับรูอ้นหรือว่า บางคนก็เรียกว่าหนูใหญ่นะแต่ไม่ใช่หนูหรอกทุกคนตัวอ้นก็คือตัวอ้นตัวหนูก็คือตัวหนูนั่นแหละมันคนละตัวกันนะ ก็ มันเอาก็ใหญ่เลยนะ อืมผมคิดว่าถ้ามันเอาได้ผมก็ยอมอะ คือมันอยู่ในรูลึกมากๆนะพวกเนี้ยมันดิ่งลงไปลึกเลยอะทุกคน มันก็พยายามกัดตอนนานแล้วแหละแต่ผมยังไม่อัปเดตให้พี่ได้ดูกัน ท่าน้อยบอกกูถอยดีกว่าเว้ยเหนื่อย ถอยอะไร ถอยดีกว่าใช่ไหม ฮะ เอาอย่าไม่ยอมอีก เอาลองดู ลองดูนะเผื่ออาจได้นะ โอเค โอเคทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้ใบกระเพาะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะได้ประมาณ ก็ทำห้างได้ประมาณหนึ่งหลังนะทุกคน ก็อาจจะพอนะครับ ใบกระเพาะเนี่ยฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะทุกคน เนาะป่าก็อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ทุกคนทุกคนดูนะว่าด้านหลังผมเนี่ย ป่าเขาเนี่ยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเนาะ ป่าฝั่งนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นป่าใหญ่หมดเลยนะครับป่า เพราะป่าไผ่น้อยมากๆนะครับ ถึงจะมีป่าไผ่ก็คือป่าตะโกนดิกป่าดิกชื้นนะครับเป็นป่าไอเป็นไผ่ คือ ไผ่ชนิดนี้เขาเรียกว่าไผ่อะไรผมก็ไม่รู้นะทุกคน มันยังไม่ใช่ ไผ่ผักนะมันใหญ่กว่า แล้วก็ยาวกว่า แต่ลักษณะเนี่ยเหมือนกันก็จริงนะ หลังของเขาเนี่ยจะใหญ่เป็นพิเศษเลยใหญ่กว่าพวกไม้หนวดพวกไม้ไผ่อีกนะ ก็ค่าที่จะใหญ่เลย อ่ะยังไงก็ตามนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องขอลาพี่ๆแล้วคุณดูเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามาให้คลิปวิดีโอครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ